รีวิวทริปตามล่าหาแสงเหนือวันที่ 4 อลาสก้ามาทำไม วันนี้ฉันมีไป hiking ที่ถ้ำน้ำแข็ง พูดง่ายๆ ภาษาบ้านเราก็คือเดินป่านั่นแหละนะ แต่ฉันไม่ได้จะเดินที่ป่าไง จะต้องเดินฝ่าหิมะเข้าไปที่ถ้ำเริ่มจากการปัดหิมะออกจากรถก่อน ไม่งั้นก็ไม่ได้ไปแล้วในวันนี้ คือตื่นมาแต่เช้าตรู่มากเพราะเป็นโรคต้องกินข้าวเช้าก่อน แวะเติมน้ำมันที่นี่ก็ต้องเติมน้ำมันเอง ในส่วนของวิวระหว่างทางจากแฟร์แบงก์อลาสก้านะจ๊ะไปที่ถ้ำนี้เป็นเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะคนขับก็ขับเก่งขับสวยขับดี drift ไปหลายรอบเหมือนกันแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ก็เป็นวิวนะระหว่างทางไปสวยมากคือถ่ายไม่เท่าตาเห็นนะของจริงคือสวยมากจริงๆ ตอนนี้ถึงแล้วแต่ยังไม่รู้ชะตากรรมไปถึงบอกเลยว่าไม่มีป้ายบอกอะไรเลย บอกแค่ที่จอดรถก็งงว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน แต่ว่าเห็นรอยเท้าสองรอย เดินลงไปนำหน้า ตัดสินใจเอาวะมาถึงแล้ว เดินตามรอยเท้าเข้าไปนี่แหละ ก็เดินไปคืออยากจะบอกว่าตรงนั้นไม่มีอะไรเลยแล้วหิมะก็ตกในใจคิดเลยแม่งเอ้ยถ้าเป็นอะไรมาทำไงวะเนี่ยคือมันไม่มีสัญญาณด้วยอะทุกคนแล้วมันก็ไม่มีอะไรนอกจากหิมะและภูเขาแล้วดูสภาพเพื่อนฉันตกลงไปอะถ้าคุณเหยียบผิดนะเว้ยก็คือลงไปทั้งตัวเลยจริงๆ ได้ประมาณ1 ชั่วโมงมองดู map มันบอกว่าเราเดินอยู่กลางน้ำอ้าวงงอะไรวะพักหนึ่งก็ตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้วจะเดินกลับ แต่เผอิญไปเจอคนสองคนเดินกลับออกมาจากถ้ำแล้วนี่ก็แบบเฮ้ยคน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 ยังไงดียังไงดีเราคนอื่นเขาใช้เวลา1 ชั่วโมงครึ่งกรุ๊ปเราใช้เวลาปาไปเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะแล้วดูสภาพตอนมาถึงถ้ำถ้ำแทบไม่สวยเลยถ้าเทียบกับการเดินทางในการมาคือโอเคก็เป็นถ้ำน้ำแข็งอะเจอแล้วถ้ำที่เป็นน้ำแข็งล้อเล่นเขาก็สวยในแบบของเขาถึงแม้ว่าจะเดินทางมาแบบยากลำบาก ก็อย่าหามาหน้าหนาวแบบฉันถ้าไม่ได้มาหน้าหนาว มันก็ไม่ได้เดินยากลำบากอะไรหรอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลด้วยสภาพถ้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะมีน้ำแข็งเกาะอยู่สวยงามระยิบระยับพวกเธอดูในคลิปมันอาจจะเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆแล้วต้องใส่โซ่ลงไปในรองเท้าไม่งั้นแล้วก็เหยียบลงไปในหิมะอาจจะลื่นได้ ในส่วนของถ้ำก็มีความสวยแล้วก็รู้สึกว่ากลัว เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีใครเลย ก็ยังกลัวอยู่แล้วหิมะก็ยังตกอยู่ แล้วพระอาทิตย์ที่นี่เนี่ยตกเร็วมากเลยบอกเพื่อนว่ามึงรีบกลับเถอะกูกลัวก็เลยเดินออกมาจากถ้ำจ้ะพอเดินออกมาเท่านั้นแหละโอ้โห คนมา hiking เต็มเลย จนตอนหลังนั่งชิลแล้วอยากนั่งก็นั่งอยากเล่นอะไรก็เล่นไปแล้วกัน10 เต็ม 10 ไปเลยวันนี้เราได้มากับเพื่อนที่รู้ใจระหว่างทางก็สวยมากแล้วนี่คืออะไรกินหิมะกันสวยแบบไม่รู้จะพูดยังไงมามันสวยจริงๆอะแล้วคืนนี้ก็ไปดูแสงเหนืออีกแล้วแต่ไม่เห็นจากงั้นเอาหน้าพวกฉันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเจอแสงเหนือแน่นอน